เฮ้ย จะมาถ่ายทำไมลูก
อ่าถูท้องถูท้องถูท้อง จับหงายท้องหงายท้องหงายไส้ <laughs> โอ้โหอยู่บนตัก โอ้โหวันหยุดวันหยุด
เออ
เมื่อพ่อหนีโควิดวันนี้ก็จะได้รับการดูแล
โอ้โห
เอาใหม่สิหงายท้องสิหงายท้องหงายไส้ใหม่สิ วันนี้มีความสุขเหรอ ปล่อยฉันปล่อยฉันไม่ได้บอก